คนตอนนี้เนาะค่อยซอยลาวหกสิบแล้วก็ระดมกันเนาะก็คือหมู่ค่อยก็ซอยลาวสามพันเนาะเพื่อให้เราอ่าต่อเติมชีวิตลาวเนาะบ่ว่าจะซื้อข้าวกินตอนเวลาย่างไปบ้านหั้นน่ะเนาะตอนนี้เราย่างไปแล้วบ่ฮู้ว่าฮอดไสแล้วนี่โทรศัพท์แล้วก็บ่มี แล้วก็อ่าเอาเครื่องนุ่งมาหยังให้ลาวแด่เนาะเอาหมวกเอากุบให้ลาวแด่เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักไดบ่ฮู้ว่าเราไปนอนอยู่ไสเลยเพราะว่ามานอนอยู่นี่พวกข้อยก็เอามุ้งเอามาหยังมากางให้ลาวเนาะอีต้นแท้ๆโอ้เด็กน้อยสิบหก สิบเจ็ดปีเนาะกำลังวัยรุ่นกำลังอยู่ในช่วงที่เติบ
แบบใดนอใจของอาย แบบใดนอใจของอาย คือหลายทางเกี่ยวทางแวหักตัวหรือว่าหักแท้ได้แน่จังแม่นจริง อย่าหลงชมคิงละท่าใจ
เกลียดแฮชแท็กนี้มาก วัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่ฉีดได้ไว แต่ดูการจัดระบบการฉีดวัคซีนของประเทศไทยสิคะ แล้วตอนนี้คือคนไทยที่อยู่ประเทศลาวสามารถฉีดไฟเซอร์ได้ โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรเลย แสดงให้เห็นถึงระบบการจัดการของประเทศลาวที่ดีกว่าไทย ของไทยอ่ะกว่าจะฉีดได้ต้องไปลงทะเบียนนู่นนี่นั่นต้องไปแย่งกันอีก กว่าจะได้ฉีด